สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำข้าวผัดลาบให้ดูนะคะ 今日嚟炒呢個誒炒飯，啊食剩咗呢個肉碎沙律食剩咗，可以嚟炒飯㗎，炒飯炒蛋又得，炒粉絲又得啊。ก็ลาบที่กินเหลือนะคะ อย่าเอาไปทิ้งนะคะ สามารถเอามาทอดไข่หรือจะมาอ่าใส่ทอดใส่ทอดใส่ไข่ใส่วุ้นเส้นได้นะคะ หรือจะมาทำยำวุ้นเส้นก็ได้นะคะ โอเคนะคะ ลาบที่กินเหลือเราก็จะไม่ทิ้งนะคะ เราจะมาทำข้าวผัดจ้า นี่ก็มีลาบที่กินเหลือนะคะ กินไม่หมดจ้าทำลาบแล้วก็กินไม่หมดทีนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีทีนี้กะว่าเอาแบ่งไว้ครึ่งนึงเอาไว้ทอดไข่ เอาไว้ทอดไข่ทำไข่อ่าทอดอ่าไข่ทอดอ่าลาบนะคะ เอาไว้ทำไข่ทอดลาบอ่าพรุ่งนี้จ้ะส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยที่กินเหลือเนี่ยก็จะมาทำข้าวผัดจ้านี่ข้าวผัดลาบนี้ลาบทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ว่าไม่รู้จะกินอะไรดีซื้อลาบมา ไม่ว่าจะทำกินเองก็แล้วแต่หรือว่าจะซื้อมาก็แล้วแต่กินไม่หมดนะคะ สามารถเอามาทำข้าวผัดได้จ้า ส่วนผสมนะคะก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ หอมแดงซอยเอาก้อนชงลาหลอกก้อนชงจะวีเฮิงดีแก่ตายก็โอเค ยัดแจกไก่ตาลละมีไข่หนึ่งฟอง โอเคนะคะ ตีไข่หนึ่งฟองนะคะ ไข่หนึ่งฟอง ตีไข่ก่อนนะคะ ตีไข่ให้เป็นฟองเลยจ้า ตาต้องเคยชดโผอ่ะ โอเค เราก็จะมีข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยข้าวเย็นก็ได้ข้าวร้อนก็ได้ จะยับปะฟานกะเกาฟานยาล้างฟานยาโหอามัมจุยยาโหแกโหสีตาหน้าโอเคจ้ามีข้าวนะคะ ข้าวสวยนะคะสำหรับกินนะแก้มก็จะมี นี่นะคะ ต้นหอมนะคะสำหรับแก้มนะคะ แตงกวาเหยาชงล่าอยู่เลยทรงแกอ่ะสั้นสิกะเช่นกวาเอาอีสั้นสิกะถ้าใครไม่พอเผ็ดนะคะ อยากจะกินแก้มกับพริกขี้หนูก็ใส่พริกขี้หนูเข้าไปได้นะคะ จะซอยหรือว่าจะกินยังไงก็แล้วแต่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันเลยจ้าเลยเจ๊งละแต่กะข้าวผัดลาบใส่น้ำมันเข้าไป น้ำมันพอประมาณนะคะ เพราะว่าลาบมันก็จะมีความมันอยู่แล้วนะคะ ลาบนะคะ โอเค นิดเดียวเอาซีอิ๊วอ่า 油落去，乾蔥放落去啦。
เช้า ผัดหอมแดงหอมแดงซอยใส่เข้าไปจ้ะหอมแดงซอยนะคะ ผัดให้เหลืองเลยจ้า ชาเจ้าเคยปีนกำหว่องอ่ะ จากนั้นเราก็ใส่ไข่เข้าไป ไข่หนึ่งฟองโอเค ไข่หนึ่งฟอง ไข่หนึ่งฟองนะคะ เราจะมาผัดกับข้าวจ้ะ โอเคประมาณนี้ใส่ข้าวลงไปเลย หลอดที่ฟานเลยเฮ้ยหลอดที่ป่าฟานเลยเช้าก็เช้าเลย ผัดแป๊บหนึ่งจ้ะ โอเคผัดประมาณนี้นะคะ ใส่ลาบลงไปเลยจ้าใส่ลาบลงไปเลยนะคะ ฟองที่หยกซอยซาลัดฟองเหรอเฮ้ย ใส่ลาบลงไปเลยจ้า ผัดเลยนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วจ้ะถ้าเกิดไม่พอเค็มก็ใส่น้ำปลาเข้าไปหรือใส่ซีอิ๊วใส่ซีอิ๊วก็ได้ย่อมเกาหามายี่ฟองสียาวว่าจะอยู่โลเหรอเฮ้ยอ่ะ ไม่พอเค็มก็ใส่น้ำปลาหรือจะเป็นซีอิ๊วก็ได้แล้วแต่นะคะแล้วแต่ชอบเลยจ้า อันนี้รสชาติพอดีแล้วก็ก็ใครอยาก อยากจะเพิ่มน้ำมะนาวเข้าไปก็โอเคบีบน้ำมะนาวเข้าไปนะคะ อันนี้รสชาติพอดีแล้วจ้ะ เช้าเช้าเลย ผัดให้แห้งนิดหน่อยนะคะ เช้าจะเคยก้อนสั้นไว้จี ผัดให้แห้งนิดนึง ผัดให้แห้งนิดนึงแล้วชิมดูก่อนนะคะเพราะยีซีเมกอ่ะโอเคเรามาชิมดูก่อนนะคะ อืม ไม่พอเค็มนะคะใส่ข้าวเข้าไปไม่พอเค็มใส่น้ำปลาไปนิดนึง พอซิ้วยูโรเราเฮ้ย ใส่น้ำปลานิดนึงใส่น้ำมะนาวเพิ่มอีกนิดนึง ใส่น้ำมะนาวเพิ่มอีกนิดนึงจ้าน้ำมะนาวนะคะ โอเค 放啲魚露青檸落去，隻豉油都可以放噶。จะใส่ซีอิ๊วขาวก็ได้จ้ะซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ โอเครสชาติพอดีแล้วจ้ะ อร่อยมากเลยนะคะ โอเคผัดให้แห้งนิดนึง อร่อยมากเลยนะคะขอบอกเลยนะคะอร่อยมากเลยจ้าบอกต่อกันไปนะคะ โอเคแค่นี้เองใส่จาน ใส่จาน เตรียมเครื่องนะคะ ใส่จานใส่จานได้เลยจ้า ตามด้วยต้นหอม แตงกวา แตงกวาชง <coughs> กลิ่นฉุนมากเลย แตงกวาโอเคใส่แตงกวาเข้าไป ตามด้วยพริกถ้าใครไม่พอเผ็ดก็กัดพริกเข้าไปนะคะ พริกซอยก็ได้พริกยังไงก็ได้แล้วแต่นะคะแล้วแต่ชอบนะคะโอเคจ้า เสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้าข้าวผัดลาบจ้าโอเค จอยกินหน้าตากาบายบาย